เรามาอัปเดต Index Report กันก่อนนะครับ วันนี้วันอังคารที่ 21 พฤศจิกายน 2566 ตลาดปิดเรียบร้อย ตลาดเป็นสีเขียว แต่ว่ากราฟปิดด้วยแท่งสีแดงนะครับ ก็ยังดีที่ปิดราคาที่สูงกว่าเมื่อวานนี้ วันนี้กองทุนเป็นฝ่ายซื้อเจ้าเดียวครับ ซื้อไป 699.22 ล้านบาท ต่างชาติขาย 604.44 ล้านบาท โบรกเกอร์ขาย 59.45 ล้านบาท และรายย่อยขาย 35.33 ล้านบาท ดัชนีเซ็ตปิดไปที่ 1,423.61 จุด บวกไป 4.17 จุด คิดเป็นบวก 0.29% volume ซื้อขาย 37,778.79 ล้านบาท ตลาดวันนี้สีเขียว แต่ volume มูลค่าในการซื้อขายไม่ถึง 40,000 ล้าน อินโฟกราฟิกของช่องไลน์และเว็บไซต์ต่างๆ ก็พัฒนาปรับปรุงโดยเพิ่มรายละเอียดเข้าไปเยอะก็ได้ข้อมูลเพิ่มมากขึ้น โดยเฉพาะเพิ่มโปรแกรม trading เข้ามา แล้วก็มีการเสนอในรูปแบบของตาราง โดยเพิ่มคอลัมน์ซื้อขายแล้วก็สุทธิ ก็ทำให้เห็นภาพชัดขึ้นนะครับ โดยเฉพาะโปรแกรม trading มีหุ้นตัวไหนบ้างที่เข้ามาซื้อขาย เรียงลำดับลดหลั่นกันลงมา คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ด้วย แล้วก็มูลค่าเท่าไหร่เท่าไหร่ หุ้น BYD เทรดโดยโปรแกรม trading 26% เยอะที่สุดของวันนี้ครับ ได้ข้อมูลแบบนี้มาดูก็ดีเหมือนกัน ก็จะได้รู้ว่าเป็นฝีมือของ robot เท่าไหร่ เป็นฝีมือมนุษย์เท่าไหร่ มาดูหุ้นตัวที่ติด 20 Top Gain ครับ ตัวแรกเลย หุ้นนางงาม JKN วันนี้ปิด ceiling ได้ เมื่อวานก็เกือบจะ ceiling แต่ก็รูดถอยกลับลงไปนิดหน่อย OTO ครับ ceiling เหมือนกัน ส่วนหุ้น SM Star Money ก็เป็นหุ้นตัวเล็กๆ อยู่ในกลุ่มธุรกิจการเงิน อยู่ในกลุ่ม leasing ราคาก็พุ่งพรวดขึ้นมา 14% อยู่ในแนวรับต่ำๆ ใครเก็บหุ้น SM ได้ บริเวณแนวรับต่ำๆนี่ก็สบายไปเลยครับ ดีดขึ้นมา 16 ช่อง ก็ถือว่าน่าจะกลับตัวเป็นขาขึ้นแล้ว ดูงบไตรมาสที่ 3 ก็ออกมาดี ตัวต่อไปครับสบาย next ตัวนี้ก็อยู่ที่แนวรับต่ำๆ นึกว่าจะกลายเป็นหุ้นต่ำบาท ที่ไหนได้วันนี้ดีดขึ้นมา 13 ช่อง ดีดขึ้น 12% มาปิดราคาที่1บาท17 สตางค์ หุ้นมิวก็อยู่ที่แนวรับต่ำสุด ดีดขึ้นมา 4 ช่องนี่ ดูแล้วน้อยแต่คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ คิดเป็นการดีดขึ้นมาถึง 10% J-Park กลายเป็นหุ้นร้อนแรงครับ ขึ้นมาทำราคา all time high แล้ว เปิดกระโดดขึ้นมาเลยวันนี้ อันนี้อาจจะได้รับข่าวดี ได้สถานที่จอดรถเพิ่มเติม เคเจนวันนี้ก็ร้อนแรงครับ ดีดขึ้นมา 9% CV ก็อยู่ที่แนวรับต่ำๆ แผนการเพิ่มทุน แผนเดิมถูกล้มเลิกไปแล้ว ก็มาปรับเปลี่ยนกลยุทธ์ออกแผนเพิ่มทุนใหม่ ก็เลยดีดขึ้นมา 5 ช่อง คิดเป็น 9% ก็ดูดีขึ้นนะครับ INGRS ก็ดีดขึ้นมา 4 ช่อง คิดเป็น 8% มีแต่ตัวเล็กๆทั้งนั้นเลยครับ ก็มีตัวใหญ่เพิ่มขึ้นมาก็หุ้นฟอสดีดขึ้น 8% GFC นี่ดีดขึ้นมา 2 วันติดกันแล้ว หุ้น BYD มีมูลค่าเยอะที่สุดเลยนะครับในวันนี้ 261 ล้าน หุ้นซิก้าสงสัยจะมีข่าวดีเกี่ยวกับเหรียญคริปโต เช่นเดียวกับ JTS พุ่งขึ้นมาหลายวันแล้ว ส่วนหุ้นที่ร้อนแรงอีกตัวหนึ่งก็คือมีนา แนวต้านที่ 2 บาทกว่าจะผ่านมาได้ ก็ต้องรอจังหวะอยู่นาน พอผ่าน 2 บาทได้ปั๊บก็วิ่งตะลุยไปหน้าอย่างเดียว ดูแล้วก็มีโอกาสไปต่อครับ ส่วน 20 Top Loss TKC ติดลบลงไปเยอะเลยนะครับ เกือบเกือบ 7% อันนี้ก็เนื่องจากมีการขายหุ้นเพิ่มทุน พอหุ้นเพิ่มทุนเข้ามาเทรด ก็เกิด dilution effect แล้วหุ้นเพิ่มทุนพวกนี้ก็ทยอยเข้ามาเรื่อยๆ วันนี้ร่วงลงต่ำกว่า 15 บาท มายืนอยู่ที่ 14 บาท 80 CMO เมื่อวานทำราคาซีลิ่ง วันนี้ไปต่อไม่ไหว ก็ลงมาพักตัวได้สวยครับ ยังอยู่ในโซนบน JDF ก็กลับเป็นขาขึ้น วันนี้ปรับตัวลดลง แต่ก็ยังไม่เสียทรงครับ มีโอกาสไปต่อได้ AOT งบดี แต่ราคาร่วง งบออกมาดี แต่ต่ำกว่าที่นักลงทุนคาดหมาย ก็เป็นโอกาสของคนที่จะเก็บจะช้อนซื้อครับ แล้ว AOT นี่ก็ไปติด most active ด้วย แล้วก็เป็น most active ที่ value มากที่สุด PTT ก็ไปต่อเรื่อยๆนะครับ รวมทั้งหุ้นท็อปไปต่อ PTT EP ไปต่อ OR ก็ไปต่อ หุ้นในกลุ่มปตท. ไปต่อตั้ง 4 ตัว ส่วนอีก 3 ตัวไม่ติด most active หุ้นในกลุ่มธนาคาร BBL นี่ก็ดูท่าจะไม่ค่อยสวยแล้วนะครับ ราคาร่วงลงมาอยู่ที่แนวรับต่ำๆแล้ว ปูนใหญ่ครับ SCC วันนี้บวกขึ้นมา 5 บาท ปิดที่ 294 บาท ก็เหลืออีก 6 บาทจะขึ้นไปถึง 300 ก็รอลุ้นรอเชียร์ให้ขึ้นไปครับ หุ้น IVL อยู่ในกลุ่มปิโตรเคมี น่าจะกลับเป็นขาขึ้นได้แล้วนะครับ ในรอบนี้ร่วงมานานมากแล้ว ราคาก็ดูแล้วน่าสนเหมือนกัน เดลต้าก็ยังสบายๆครับ ยังไงก็อย่าหลุด 80 บาทลงมาก็แล้วกัน ถ้าหลุด 80 ก็ดูไม่สวย สวัสดีวันพุธที่ 22 พฤศจิกายน 2566 สวัสดีเพื่อนๆทุกคน เทรดเดอร์และนักลงทุนในหุ้นตลอดจน FC ทุกท่านครับ วันนี้วันพุธสีเขียว ขอให้บุญรักษาพระคุ้มครอง สุขกายสุขใจ การงานราบรื่น สุขภาพแข็งแรง สำหรับเช้าวันพุธนี้จะพาไปส่องหุ้น HENG leasing ชื่อหุ้นก็บอกธุรกิจได้ดีอยู่แล้วนะครับ HENG leasing เลือกสินเชื่อจาก HENG leasing ที่ใช่สำหรับคุณ หุ้น HENG leasing เมื่อครั้งวันที่ 1 พฤษภาคม 2566 ในขณะนั้นหุ้นอยู่ในขาลง แล้วก็หลุด low ลงมา กราฟใน Time Frame Week HENG leasing เคยทำราคาสูงสุด 5 บาท 70 สตางค์ ฐานที่ลงมาอยู่ที่ราคา 2 บาท 44 สตางค์ แล้วก็มีแนวต้านที่ 2 บาท 76 สตางค์ ก็คือแนวต้านที่ในอดีตเคยเป็นแนวรับ แนวรับนี้รับไม่อยู่ หุ้นทำราคาร่วงลงมา ข้อมูลพื้นฐานของหุ้น HENG leasing ซึ่งยังถือว่าเป็นหุ้น IPO น้องใหม่ เข้าตลาดมาได้ไม่นาน ข้อมูลพื้นฐานในเชิงตัวเลขนี่ยังดูดีอยู่นะครับ ธุรกิจของบริษัทก็อยู่ในธุรกิจของธุรกิจการเงิน เงินทุนและหลักทรัพย์ ให้บริการสินเชื่อเช่าซื้อ สินเชื่อส่วนบุคคล ภายใต้การกำกับที่มีทะเบียนรถเป็นประกัน สินเชื่อที่มีบ้านและที่ดินเป็นหลักประกัน สินเชื่อส่วนบุคคล ภายใต้การกำกับที่ไม่ใช่สินเชื่อที่มีทะเบียนรถเป็นประกัน สินเชื่อรายย่อยเพื่อการประกอบอาชีพ ภายใต้การกำกับ และนายหน้าประกันวินาศภัย และประกันชีวิตก็เหมือนสินเชื่ออื่นๆนะครับ โดยเฉพาะบริษัทเล็กๆ ที่ทำธุรกิจใกล้เคียงกัน ที่นำเสนอคลิปวิดีโอไปแล้วเมื่อ 2-3 วันก่อน ซึ่งก็คือหุ้น SM Star Money หุ้นก็อยู่ในแนวรับเหมือนกัน แต่ Star Money ผลประกอบการไตรมาสที่ 3 ออกมาดูดี บริษัทเริ่มฟื้นมีกำไร เสนอคลิปไปแป๊บเดียว เมื่อวานนี้หุ้นดีดขึ้นอย่างแรง วันนี้ก็มาดูหุ้น HENG leasing กันบ้าง ราคาก็อยู่ในแนวรับเหมือนกันนะครับ ในขณะนั้นหุ้น HENG leasing ราคาหุ้นแพงกว่ามูลค่าจริง 1.77 เท่า มูลค่าที่แท้จริงอยู่ที่ 1 บาท 38 สตางค์ ราคาหุ้นก็หลุด low ลงมาอยู่ที่ 2 บาท 44 สตางค์ แต่ก็ยังสูงกว่าราคาที่เป็นมูลค่าจริง ในขณะนั้นหุ้น HENG ก็ยังอยู่ในช่วงของไตรมาสที่ 4 ปี 2565 บริษัททำผลงานได้ดีครับ มีกำไร ปี 65 จ่ายปันผลไปแล้ว ปี 66 ก็จ่ายปันผลไปเรียบร้อยแล้ว จ่ายปันผลปีละ 1 ครั้ง เนื่องจากหุ้นอยู่ในขาลง ก็เลยไม่ได้ส่องหุ้น HENG ครั้งสุดท้ายก็ 1 พฤษภาคม 2566 คราวนี้มาส่องหุ้นในปัจจุบันครับ ก็เข้าไปส่องหุ้น HENG เมื่อวันที่ 17 พฤศจิกายน 2566 ซึ่งก็เป็นกราฟหุ้นของวันศุกร์หยุดเสาร์อาทิตย์กะว่าจะมาทำคลิปเมื่อวันจันทร์ก็พอดีมีภารกิจเยอะนำเสนอหุ้นไม่ทันก็เลยมานำเสนอในวันนี้ราคาหุ้นยังไม่ไปไหนนะครับราคาครั้งก่อนก็อยู่บริเวณนี้ครับวันที่ 1 พฤษภาคม2บาท44 สตางค์ถึงจุดนี้ในสัปดาห์ต่อมาราคาหุ้นก็เด้ง rebound ขึ้นไปแต่ก็กลับคืนไปไม่ถึง3บาทชนแนวต้านแล้วถอยลงมาทำราคาหลุด low ในเดือนสิงหาคมก็เด้ง rebound ขึ้นไปอยู่ที่ประมาณ2บาท70แล้วก็ถอยกลับลงมาหลุด low มาทำ low ใหม่ที่1บาท92 สตางค์แล้วก็ rebound กลับคืนขึ้นไปประมาณราคา2บาท20แล้วก็ถอยกลับมายืนที่2บาทซึ่งเป็นราคาปัจจุบันตรงนี้ก็เป็นกราฟล่าสุดของหุ้น HENG leasing กราฟจบเมื่อวันที่ 17 พฤศจิกายนวันนี้วันที่ 22 ปลายกราฟก็หายไป2แท่งนะครับคือแท่งวันจันทร์กับวันอังคารแต่ราคายังไม่ไปไหนครับก็ยังอยู่ที่2บาทเนี่ยครับ2แท่งโผล่มาแล้วเป็นแท่งของวันจันทร์กับวันอังคารราคาก็คงเดิมครับ2บาทไม่ไปไหนกลับมาส่องพื้นฐานของข้อมูลบริษัทข้อมูลพื้นฐานของ HENG leasing ปัจจุบันมีค่า PE 16.36 PBV 1.47 ปันผล 3.33% ROA 7.32% ROE 9.15% DE ratio 1.84 EPS 0.07 Beta 1.65 ข้อมูลโดยรวมยังเป็นหุ้นดีครับบริษัทไม่มีปัญหาอะไรราคาก็อยู่ที่แนวรับต่ำๆแต่ก็มาอัปเดตข้อมูลผู้ถือหุ้นอัปเดตล่าสุดก็วันที่ 3 มีนาคม 2566 มีผู้ถือหุ้นทั้งหมด 13,920 คนเป็นรายย่อย 13,564 คนคิดเป็น free float 30.16% ผู้ถือหุ้นรายใหญ่ก็คือธนาคารกสิกรไทยจำกัดมหาชนถือหุ้น 10% ลำดับที่ 2 คือนายวิชัยสุภสาธิตกุลถือหุ้น 8.71% ส่วนลำดับที่ 3 กับลำดับที่ 4 ก็น่าจะเป็นญาติๆกันครับนามสกุลเหมือนกันรวมทั้งลำดับที่ 6 ผู้ถือหุ้นลำดับถัดลงมานะครับก็เป็นบุคคลธรรมดาถือหุ้นมากน้อยลดหลั่นกันลงมามี K-Bank เป็นผู้ถือหุ้นใหญ่ก็สบายใจครับแล้วก็ไม่น่าแปลกที่หน้าเว็บไซต์ของหุ้น HENG leasing ก็จะใช้สีเขียวเป็นธีมหลักวันนี้ก็วันพุธสีเขียวพอดีงบการเงินไตรมาสที่ 3 ประกาศออกมาแล้วเมื่อวันที่ 8 พฤศจิกายนปรากฏว่าไตรมาสที่ 3 นี่ผลงานไม่ค่อยดีเมื่อเทียบกับไตรมาสที่ 3 ของปี 2565 บริษัทมีกำไร 97 ล้านแต่ไตรมาสที่ 3 ของปี 2566 บริษัทมีกำไร 81 ล้านกำไรลดลงคิดเป็นกำไรลดลงติดลบไป 6.63% ส่วนในไตรมาสที่ 2 กำไรก็ลดลงเหมือนกันครับ ย้อนไปในไตรมาสที่ 1 ก็ทำผลงานได้ดี มีกำไรเพิ่มขึ้น แต่โดยรวมแล้วในรอบ 9 เดือนของปี 2566 บริษัทก็ยังมีกำไรในเชิงบวกครับ ข้อมูลในเชิงตัวเลขของบริษัทที่เราเคยไปส่องหุ้นในครั้งก่อน กับการมาส่องในครั้งนี้ก็ไม่ได้มีความแตกต่างที่มีนัยสำคัญครับ HENG leasing ก็ยังจัดว่าเป็นหุ้นที่เป็นหุ้นชั้นดี ราคาอยู่ในแนวรับต่ำๆนะครับ ราคายังไม่ไปไหน ถ้าเทียบกับหุ้น SM Star Money เมื่อวานนี้ Star Money พุ่งจูดขึ้นไปแล้ว ก็คงจะได้อานิสงส์จากผลประกอบการไตรมาสที่ 3 ซึ่งออกมาดูดี แต่ HENG leasing นี่ไตรมาสที่ 3 ออกมาดูไม่ค่อยจะสวยเท่าไหร่ เพราะกำไรลดลง ราคายังไม่วิ่งนะครับ การที่เลือกมาส่องหุ้น HENG leasing เนี่ยก็คือมาดูหุ้นที่เป็นหุ้นดี แล้วก็อยู่ที่แนวรับต่ำๆ ถ้าเราจะเทรดหุ้น ซึ่งถือว่าเป็นหุ้นดีเนี่ยแล้วก็มาอยู่ที่แนวรับต่ำๆด้วย ความเสี่ยงในการเทรดก็จะมีน้อย การเทรดก็คงจะใช้แผนเก็บหุ้นที่ buy on dip ถ้าดูกราฟหุ้นในปัจจุบัน เราก็จะเห็นว่าราคาปัจจุบัน 2 บาท อยู่ห่างจากฐานราคาที่1บาท92 สตางค์ห่างกัน 8 ช่อง ถ้าหลุดราคา 8 ช่องตรงนี้เราก็ stop loss ออกไปก่อน ความเสียหายก็ไม่มาก แต่ถ้าเราเก็บหุ้นที่ buy on dip ได้ แล้วไม่หลุด1บาท92 สตางค์เนี่ยก็รอจังหวะให้หุ้นมันดีดตัวขึ้นไป แนวต้านแรกก็จะอยู่ที่2บาท18 สตางค์แนวต้านที่ 2 2บาท28 และแนวต้านที่ 3 อยู่ที่2บาท32 2บาท28 กับ2บาท32เนี่ยเป็นแนวต้านที่มีนัยสำคัญ เพราะว่าเป็นแนวโลเดิม ถ้าผ่าน 2 แนวนี้ไปได้ ก็แสดงว่าหุ้นจะกลับเป็นขาขึ้น การหาหุ้นในลักษณะนี้เพื่อเล่นเทรดเก็งกำไร รวมทั้งอาจจะถือยาวๆไปหลายๆเดือน หรืออาจจะข้ามไปถึงช่วงปันผล ซึ่งในอดีตก็จะอยู่ในช่วงของเดือนมีนาคม ถือยาวได้ครับ ถ้าเกิดหุ้นมันกลับเป็นขาขึ้นไปแล้ว ปันผลก็ไม่ได้ขี้ร้ายขี้เหร่ตรงไหนนะครับ ประมาณ 3% ใครสนใจก็วางแผนกันครับ หุ้นเล็กๆที่ลงมาปรับฐาน แล้วก็เด้งขึ้นไปแล้วเนี่ยก็คือ Star Money อีกตัวหนึ่งก็คือ Sbynex ซึ่งป๋าเนตรเทรดหุ้นก็เพิ่งทำคลิปออกไปเมื่อ 2-3 วันก่อนนี้เองนะครับ ใช้แผนเดียวกัน ถ้าเซ็ตยังไม่หลุด 1,400 จุด ราคาหุ้น HENG leasing ก็ไม่น่าจะหลุด1บาท92 สตางค์ลงไปเซ็ตปิดด้วยแท่งแดง 4 แท่ง แล้วก็มาปิดแท่งเขียว 4 แท่ง เมื่อวานนี้ปิดด้วยแท่งแดง แต่ลักษณะการยืนของแท่งแดงเมื่อวานก็ยืนเหนือราคาแท่งเขียว 4 แท่ง ดูแล้วก็เป็น sentiment ที่ดี เซ็ตกำลังเลือกทาง ถ้าวันนี้สีเขียววันพุธเซ็ตสามารถปิดเป็นสีเขียว ยืนในตำแหน่งที่สูงขึ้น ก็น่าจะเป็นนิมิตหมายอันดี ขาขึ้นกำลังจะกลับตัวมา ก็ทำการบ้านกันนะครับ เช้านี้เสนอคลิปได้ทันท่วงทีก่อนตลาดจะเปิด ใครดูคลิปแล้วสนใจก็ทำการบ้านกันต่อไปครับ เช้านี้สวัสดีครับ